สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่สายจวดวันทัวร์ครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุผูสุขคนครับนะครับวันนี้ครับกับบรรยากาศ มาถ่ายทำนะครับ Cover MV นะครับ เพลงเดินดงนะครับ ของทีเล็กครับร้องโดยน้องแนนนะครับพนิดานะครับวันนี้ครับเก็บบรรยากาศเบื้องหลังของเราครับนี่ครับทีมงานเรานะครับมาถ่ายทำกันที่บริเวณห้วยระเวนะครับแถวหน้าย่างตอกนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ครับมาแล้วครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นักร้องเราก่อนนะครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
ข้ามาบุกปลาหมดนี่
บุกบุกอีดีค่ะ เดินดงแห้ง
เดินดงครับสมสมกับเพลงเนาะ
เดินดงบางอย่างสิปักขาเลย
เดี๋ยวบรรยากาศอยู่ห้วยนะเวนะครับเนาะนี่ครับน้องแนนชัก
อากาศเป็นเสียเอาๆค่ะวันนี้
อืมมันมาหนาวละเศร้าหนาวละเนาะ
เอาเลยเลย
เราจะมาซิงป่ากันตรงนี้นะครับเนื้อป่าเมืองบรรยากาศครับโอ้พี่เอกเราหลายของเราเจ้าเหรอบรรยากาศได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
อืมเดี๋ยว
ที่จะเมื่อวานทำไมเนาะ
ปลาหลายครับปลาซิวปลา
ผมว่าผมจะย่างแบบ
มาหากินเขาปลา
ย่างย่างแบบคนคนแบบ คนบ่มีชีวิตอยู่แล้วนะแบบว่าอืม
คนเบอร์เบอร์วะ
คนเบอร์เบอร์ย่าง
ก็ได้
สีทิมของสีทิมหยังย่างทิม
เออตัวประทิน ที่มันพังก็ได้
แม่นครับสีทิมมาเรื่อยๆแล้วก็สี
ดูเป็นต้นลิฟต์อะอาจจะเป็นพระเอกจริงๆนะ
สีไป ก็สิย่างไปกระโดดลงน้ำอยู่หั่น
ใส่ตัวตัวเบิ้งเซฟอีกกระโดดเราบอกเบิ้งให้
นะครับอยู่หั่น
ยางเมืองยางเมืองน้ำเลิกน้ำใสอยู่
ท่านเดี๋ยวสักลิน
ห้องอะไรที่ห้องมาดินตอน
ก่อนตอนตัวที่โดดอะไอ้ที่เก็บกว้างเลยจังมาเก็บแคบตอนลงน้ำแล้ว
ดูที่บอก
ที่ไปยิงมาจากทางคุณน่ะ
พ่อดูดีเหรอ
เสียใจเด้อนางเอกทีมฉากนี้คือนางเอกทีม
นางเอกฉันบูงามหลาย
นางเอก
งามหลายว่าซั้น
เอาเขาทาดิเขาต้องเป็นนางมันร้ายแบบดาลิน
เออนางวันร้ายตอนตอนตอนแรกเป็นนางเอกอยู่ต่อไปจะเป็นนางวันร้ายนะครับเดี๋ยวจะหามาหนาซ้ำมาให้ทุบพระเอกรอติดตามนะครับอ่าบรรยากาศเบื้องหลัง
เดี๋ยวตัวที่ยางลงมาจากไส
สิย่างมาเรื่อยๆจ้ะเลย
จากไสให้เริ่มหมูปลามาบ่ของพี่บ่
บรรยากาศสวยครับมื้อนี้ครับ
บ่ย่างย่างตัดลงสิได้โย
ยางรอออก ฮะ
ย่างตัดลงมาเลยยังไง
ขาดกันอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวมายืนมองไปแล้วเขาเขาจะแอคชั่นตัวเห็นตอนนี้เห็นนี่เป็นเรื่องยังตัวไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปเอามือลอยเขาเห็นเลือดด้วยหันหน้ามานี่กันหน่อยเนี่ยเออ ขึ้นไปเดี๋ยวเด่นคือเขาหันก้อนก้อนกี่โดดได้สักลิ้น action
กูจะคว้าแข่งมึงไงมึงไงดี
Cut
เย็นบ่เย็นอยู่บ่
สักลิ้น
เอาข้างหลังก็ได้
ขอตามขอตามอีกรอบนึงได้ปะ
มันเปียกแล้วมันตามมาได้
โอ้แม่เนาะเออเอาตัวเล่นน้ำไปครับตัวนอนตัวนอนแบบนั้นน่ะนอนแบบตัวโดดลงทางไหนเมื่อกี้ไม่เก็บแคบ
ตีน้ำตำ
เลียดเลียดเลียดนะ
มันถึง
เลียดเลียด
เดือดอีกแฮงมันก็ถึงน้ำมันก็ออกตัวเนาะ
บอนอนแต่อยู่ห่ะนอนแต่
ว่าต้องเขียนเลียดขึ้นมานำนอนเสีย
อ่านิดนึงก็ได้ครับ นอนเงยหน้าอ่าแบบเมื่อกี้เลย
เลียดเลียดเติมเลียดนะ
เต็มเต็มเลือดเต็มเลือดเลยครับ
เสียนเติมเลือดครับ
เต็ม
เสียนเติมเลือดครับ
แหมกินเขาก็บ่อยๆแต่ว่าเลือดวะเนี่ยบ่อยๆครับเลย
ผู้หวานเลย
ต้องกินเติม
ใช่แล้วบ่ใช่ดิ
เดี๋ยว ว่าท่านตาย
เอา เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อีขี้ข้าอีขี้ข้าทีมกู
ผู้สาวซื้อหยังลักกี้วะเอาได้ครับเอาลักกี้เลย
พี่รักจริงอีหมอพี่มา
มียังมียังอีกกับหมอลักกี้มียังอีกได้ไปเลย
อย่าเรื่องจริงมาเล่นที่ละเฮ้ย
มึงคือตัวกูข้าง
คือพ่อมือเขาเก็บของเนี่ยเอา
มึงเอาไปเบิดโดนของมึงมึงมาต้องเจ้าไว้สักอัน
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเฮ็ดร้อยร้อยเลยป่ะ
อันไหนมึงซื้อให้กูมึงเก็บไปเบิดเลย อันไหนที่กูซื้อให้มึงมึงกระเป๋าทีมรอนมาต้องมาคืนกูอีขี้ข้าอีพี่บ้า
เขียนหน่อยเขียนหน่อยให้เก็บก่อน
คือจังเรียนน้ำควันกีที่ว่างหันนี่ว่างหันมันเรียนที่ควันกีเนี่ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ก็ได้นี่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 ก็ได้นี่นี่เรียกว่านี่
แล่นออกมาจากแค่หน้าหรือยังไง
อ่า
รักเลยนะ งั้นถอยหลังกลับไปนิดเดียว
สมจริงบอกกับบอกกันนี่เนี่ย
อะถอยถอยถอยบรรยากาศนะครับโอ้ยให้ห่างกูหัวกากากอยู่คนน่ายครับพี่น้องเลย <laughs> ทำไมครับทำไมครับเชิญ
หยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้หยุดมึงสาวไม่ใช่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 
ไปตีกันอย่างยุหันตีกัน
เกิดโอ้ยมาเนี่ย
ตีหนารถตีหนารถ
เดียวเดียวนี่เลย
พอมันแดดมากดี
ตีมารถ
เรื่องก็เรื่องแดดมันนี่
อันนี้ก็ต้องลงรถไหนวะ
เออมันต้องลองรถไหนมันแดดมาใส่เบียร์
นี่มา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 นี่ มามาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งภาพกันเลยมาเบิ้งนี่มันจะเป็นที่
เออภาพกัน
รู้อยู่มันแล่นยังไม่ได้พี่
ยากเข้ามาใกล้ยากเข้ามาใกล้กระจังหนารถหลายเพราะว่ามันเป็นกระจกมองหลังเข้าใจป่ะเนี่ยเฟรมมันจะเป็นจังซี่
อ๋อ
มันจะโยอยู่พุ่นเจ็ดเหลืองพุ่น
ก็คือว่าจะตัวเปิดประตูว่าเออ
ยืนขวางไว้ก่อนแน่นอน นี่สำเนียงกลางๆปีเนี่ยสำเนียงสำเนียง
จะมือ ไฟเสือแค่นั้นก็พอ
อ่า อืม
เนี่ยสำเนียงทั้งดีอะเนี่ยใครเขาใกล้หลายเพราะว่าเป็นในกระจกมองหลังเข้าใจป่ะ
อ๋อ จะว่าจะไปคุ้มกันปานนั้น บางทีก็นอนกิ่งไปก็แค่นั้น
แล้วไปตียังข้างรถ
อืม
ไปถึงว่าวนไปมึงได้กูวนวนไป
เอาเอาเอาตอนลงบ่เอาตอนเอาตอนลงเลยบ่
เอาตัวลงเลยเปิดประตูมาปุ๊บ
ได้จังไง ได้เริ่มไหมบ่
เอาที่เลยที่พูดเอาแบบนี้แล้วจริงก็กันนะเขาเบิ่ง
อ่า
ครับที่เป็นที่
เออ
มันแรงออกมาเนี่ย
อันเดียวครับ
ไอ้ไอ้เห็นเพียแผลแตกเนี่ย
อันผ้าผมมาผมนี่เขาสารเดียวนี่นะ
เออทำท่าแบบ เออขึ้นมา action
ว่าแล้วไปสุดท้ายคือว่า
ใส่
เหนียว
ใส่เลือดใส่เลือด
เออ
เออก็ไม่
โอ้ย เพื่อนบอก
ท่านคำสั่งนี้ไอ้ไอ้ขอแบบนี้บอบอยสิไอ้สิ
หมดแดงมันมาครับสบายหมดแดงมาครับสบาย
ตอนถึงรถกี่นี้ไปนำบ่
มดแดงมดแดงหน่อยมดแดง
บอเออให้เพราะมันลุกงงเงี้ยขึ้นมาเห็นถ่ายรถออกไปเอา
เอาเร็วเร็วเร็วหมดแดง
เร็ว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 อีกท้ายแล้วคนท้ายนั่น
หมดแดงหมดแดง
เร็วเร็ว
หาวัดมือวัดเด่นเรียนนิดเดียวครับ
เออเร็วสักนิดเล่น
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เข้าฉากเดียวนี่ครับ จากเดียวก็จำมันเอาไว้
แต่ยังดีได้ใส่อยู่เลย
กูกูก็เลยจะพูด
ไปสตาร์ทรถไปแล้วเนาะ
ขึ้นได้ออกได้ครับได้โอเคเจ๋ง
ตัดเอาละ
ครับ
เรียบร้อยครับ นี่โอ้มาตรฐาน นักแสดงกูปิดกล้องปิดกล้อง
งดงดงดขึ้นแม่งด
โอ้ยหอยหมดที่นี่ยังจะมาเบิ่งก่อนเว้ย
มาหนึ่งห้อง
เถือกกระเถือกควายหมดพอเออ
เข้าวัน
ควยมดแดง
ล้อมถือควายหมดมันหวานหวานที่ว่านี่เนาะ
มุดดิน มุดดินบ่
เออเป็นไดวะนุ่มค่อยอยู่
อ่ะอ่ะปิดกล้องแล้วถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู